สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับสู่ช่องค่อยบอกจะแล้วสิครับ FC เกิดอะไรขึ้นครับนะ ถ้า บักแตครับ กับค่อยบอกจะแล้วนะครับนะ แข่งกันขายสบู่ นะครับ แข่งกันขายสินค้าให้กับมนโอมให้กับป้านี่สิครับ เกิดอะไรขึ้นครับ นายซีสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับสู่ช่องค่อยบอกจะแล้วสิครับนะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นนี้สิครับนะ ต้องมีคนอกแตกตายแน่นอนครับ <coughs> นะครับ ต้องมีคนอกแตกตายแน่นอนครับพี่ครับ ถ้าบักเต กับค่อยบอกจะเลยครับ ขายสบู่หรือขายสินค้านะครับ ให้กับบริษัทบนโอม หรือให้กับป้าแตนนะครับพี่ครับ แล้วก็นายช่างของเรา เกิดอะไรขึ้นครับ อันดับแรกเลยพี่ครับนะ มีคนออกมาดิ้นแน่นอนครับพี่ครับนะ ออกมาดิ้นแน่นอน นะครับ ก็ฝาก FC ครับอุดหนุนสินค้านะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทบนโอมนะครับนะ ให้คอมมิชชั่น ให้กับค่อยบอกเจ้าแล้วครับนะ โอ้ตรงนี้ครับค่อยบอกเจ้าแล้วแย่ครับนะช่องใหญ่ถูกปิดไปนะครับนะตอนนี้ต้องมาขายของหาค่าคอมมิชชั่นให้ฟรีครับนะ เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าบักแต่ค่อยบอกเจ้าแล้วแข่งกันนะครับ ว่าใครได้ค่าคอมมิชชั่นมากกว่ากัน เรามารอติดตามชมนะครับ ระหว่างบักแต่ค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะในเดือน นะครับ เดือนอะไรเอ่ยนะครับ กุมภาพันธ์ นะครับ กุมภาพันธ์ นะครับ ถ้าค่อยบอกจะแล้วครับ ขายสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับ ได้ค่าคอมมิชชั่น นะครับ น้อยฝาบักแต่นี่เสียหน้าเลยครับสิครับนะ เสียหน้าเลยครับ ก็ฝาก FC นะครับ อุดหนุนผลิตภัณฑ์นะครับ ของบริษัท มนโอมโฮมทรัพย์นะครับ แล้วก็เจียดนะครับ ค่าคอมมิชชั่นนะครับ มาให้ค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ มาให้ค่อยบอกเจ้าแล้วเพื่อที่ ค่อยบอกเจ้าแล้วครับ จะได้มีค่าคอมมิชชั่นชนะบักแต่ครับ ช่วงนี้นะครับ ผมได้ข่าวว่าบักแต่นะครับฮอตน่าดูนะครับนะฮอตน่าดูเลย นะครับ ก็ฝาก FC นะครับนะครับ อย่าให้มันแซงหน้าผมไม่ได้สิครับ เสียชื่อนะครับ ประกาศตรงนี้เลยครับ ถ้าบักแต่ไปขายสินค้ามนโอม มันได้ค่าคอมมิชชั่นมากกว่าผมนี่นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเสียชื่อนะครับ โอ้จะทีต้องเอาเดินไปไหนต้องเอากระปิ๊บคลุมหัวนะครับ FC ไม่ได้นะ FC ครับ จะยอมไม่ได้นะครับ แต่ต้องออกมาอ้อนวอน FC ด่วนนะครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมนะครับ สั่งผลิตภัณฑ์ของมนโอมนะครับ ค่าคอมมิชชั่นให้ค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ พอตอนนี้ครับค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับนะ บอกไว้เลยครับต้องมาขายของหาค่าคอมมิชชั่นครับ นะครับเพราะว่าช่องใหญ่ถูกปิดไปนะครับนะครับรายได้เป็นแสนนะครับตอนนี้ครับรายได้นะครับ ทำ YouTube มา10 กว่าวันนะครับได้80 เหรียญ <laughs> โอ้ย FC ครับ ได้80 เหรียญดีครับนะ ก็ฝาก FC ด้วยนะครับโอ้โหช่วงนี้นะครับนะ โอ้โหนะครับต้องฝาก FC นะครับนะ มาอุดหนุนสินค้านะครับ อุดหนุนสินค้านะครับให้กำลังใจค่อยบอกเจ้าแล้วด่วนเลยนะครับ ไม่ฉะนั้นนะครับโอ้โหถ้าบักแป้งมันขายบักแต่มันขายของได้ดีกว่าผมนี่ครับ ผมถึงก็ต้องนะครับเอาปุ๊บเอาปี๊บคุมหัวเดินเลยนะครับพี่ครับนะโอ้โหนะครับช่วงนี้นะครับ ได้ข่าวว่ามี FC นะครับสั่งไปให้มันเยอะนะครับอย่าลืมนะครับคอยบอกจะได้ด้วยนะครับก็ฝากถึงบักแต่นะครับ อะไรที่นะครับ ยอมได้ก็ยอมนะครับนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับนะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมนะครับ เพื่อนะครับให้ค่าคอมมิชชั่นค่อยบอกเจ้าแล้ว V2 นะครับนะก็นะครับต้องออกมาอ้อนวอนพี่น้องนะครับตอนนี้ก็มีโปรมากมายสามารถติดต่อได้ที่นะครับ ไลน์แอด นะครับไลน์แอดนะครับ TP Skin Official นะครับหรือนะครับ @TP Skin Official หรือเบอร์โทรนะครับนะ ก็ฝากทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กัน นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะ ช่วยอุดหนุนนะครับผลิตภัณฑ์นะครับนะ และงานนี้ครับผมเชื่อครับ บักยานนะครับบักยาน ต่างแดนนะครับออกมาดิ้นแน่นอนครับตอนนี้นะครับ ไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วครับวันๆก็ด่าแต่แมวตาเพชรนะครับ แล้วก็ด่าแต่บักแต่ครับ นะไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วนะครับหมดคอนเทนต์นะครับ ก็ วันนี้ก็นะครับหมดมุกครับนะ คดีก็นะครับวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ครับเดี๋ยวละเมิดศาลอีกนะครับ นะครับทุกท่านครับนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เลยต้องหันหน้ามาเล่นนะครับบักไหลอย่างเดียวพญาไหลอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ครับพญาไหลนะครับก็คือบักแต่เนี่ยครับดังแล้วดีครับนะเป็นเดอะสตาร์ไปแล้วทีตอนนี้ครับนะ บักยานมันแขนจัดนะครับบักยานแขนบักแป้งจัดเลยนะครับนะแขนบักแต่จัดนะครับเช้ามาด่าเที่ยงมาด่าไลฟ์สดด่าตกเย็นมาด่ามีแต่คลิปบักแต่ครับนะ คลิปคนอื่นไม่มีครับนะ มีแต่คลิปบักแต่คนเดียวก็นะครับนะ บทคอนเทนต์หากินกับบักแต่แล้วนะครับนะ แล้วแถมยังมาใส่ร้ายนะครับแมวตา เพชรอีกนะครับหรือป้าก้อยอีกหาว่าป้าก้อยเป็นคนปิดช่องมั่วตัวไปใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับนะ FC ครับเกินคำเยียวยาครับเกินคำบรรยาย นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับนะ ฝากทุกท่านนะครับนะ อย่าไปดูมันนะครับอย่าไปให้ค่ามันนะครับ บักยานะครับที่อยู่ต่างแดน มันมั่วครับนะ มันมั่วนะครับพี่ครับก็อย่าไปดูมันมันนักบิดประจำต่างแดนครับคือบักยานี่เอง จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบักยานครับเป็นนักบิดนะครับประจำต่างแดน ผมไม่ยอมใจมันเลยตีครับนะ ไม่อยากจะพูดถึงอะไรเยอะมากมาย นะครับก็ฝากด้วยนะครับนะ ฝากสินค้านะครับเป็นกำลังใจให้กับคอยบอกเจ้าแล้วด้วยนะครับนะ อุดหนุนสินค้านะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็สู้ไปด้วยกัน นะครับแล้วก็ จับมือไปด้วยกัน นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเราจะสู้ไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกันนะครับนะตอนนี้ครับตอนนี้ก็ ต้องออกมาอ้อนวอน FC ครับใครจะพูดยังไงไม่สนใจครับนะช่วย ป้าขายของครับคือทางออกที่ดีที่สุดนะครับ เช็คสัมภาระครับเช็คของใช้นะครับในครัวเรือนของท่านว่าหมดหรือยัง ครีมเซรั่มเจลหน้าเจลน้ำอาหารเสริมกาแฟโกโก้กันแดดสบู่หมดหรือยังหมดแล้วสั่งด่วนนะครับค่าคอมมิชชั่นให้ค่อยบอกจะแล้วด่วน เดี๋ยว EP นี้ครับเดี๋ยวอีบักยานก็เอาไปบิดอีกนะครับว่าค่อยบอกเจ้าแล้วถังแตก นะครับถึงก็ขายของหาค่าคอมมิชชั่นนะครับ นะก็ช่างมันให้สิครับนะช่างมันมันจะพูดอะไรช่างมันนะครับนะผมไม่สนใจ นะครับ ก็โอเคดีครับนะก็ฝากด้วยนะครับนะ คลิปนี้ครับผมจะแพ้บักแต่ไม่ได้นะครับโอ้โหถ้าบักแต่มันได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะผมนี่อายเลยดีครับนะ โอเคครับดีครับนะสำหรับคลิปนี้ครับนะขออนุญาตนะครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมกำลังเดินทางนะครับอยู่ในกรุงเทพมหานคร นะครับ คลิปนี้ครับขออนุญาตลงคลิปนะครับสวัสดีครับ